แม่บอกว่า ทำให้กินไม่กิน ทีหลังไม่ทำแล้วนะ โอเค KFC ยังไม่ย่อยเลย <laughs> วันนี้แม่ทำลาบนะคะ กินก็ได้ ก็อร่อยนะ 10 บาท ยายขาย 10 บาท ถูกมาก อร่อยด้วย เอาข้าวใส่ จ้า ใส่อย่างงี้ แล้วก็ วันนั้นบอกว่าลาบอร่อย ต่อไปลาบมาบ่อยละ <laughs> กินข้าว อร่อย หน่อไม้ แล้วอร่อยด้วย